ผ่านไปสำหรับเรื่องราวของน้องโมยนะฮะหรือว่าน้องวันใหม่ครับผ่านมาเป็นเรื่องราวของการที่หลายคนคอยจับตามองครับว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีเพราะว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีการขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบด้วยผมหมายถึงคุณชมพู่นะฮะแล้วก็คุณน็อตวิสรุตครับต้องติดตามกันว่าจะมีการเปิดใจอีกครั้งเมื่อไหร่ครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะคุณชมพู่ก็ได้อัปเดตนะคะเรื่องราวการวางแผนการจัดงานวิวาห์ที่แว่วมาว่าเจ้าตัวเนี่ยขอเลื่อนเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ในช่วงพฤษภาคมนี้หลายๆคนนะคะก็เลยมองว่าคงจะเป็นเดือนนี้หรือเปล่าที่เจ้าตัวเนี่ยจะเข้าประตูวิวาห์ค่ะ
ถูกต้องนะฮะซึ่งในช่วงเวลาพิเศษนะฮะที่มีการคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยทางชมพู่นะฮะก็บอกว่าวินาทีนั้นนะฮะเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกไม่คาดคิดมาก่อนนะครับที่ฝ่ายชายเนี่ยขอแต่งงานนะครับส่วนเรื่องแต่งนะฮะก็กำลังจดจดจ้องจ้องดูกันอยู่นะครับเพราะว่ามีหลายสำนักเนี่ยบอกว่าคงต้องรอฤกษ์ที่เหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดนะครับไปฟังชมพู่สักหน่อยครับผมเชิญครับ
แว็บแรกมัน คือมันไม่จะบอกว่าดีใจอะมันดีใจแหละตื้นตันมันตื้นตันแหละแต่ว่าความรู้สึกคือมันเหมือนกับว่าเราอะรู้ว่าเขารู้สึกยังไงมันแบบว่ามัน ขึ้นมาแบบ เพราะว่าชมจะรู้จักคุณน็อตดีแล้วคนที่สนิทก็จะรู้จักเขาดีว่า เขาจะไม่ใช่แบบนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นการให้เขาทำอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะยากอะไรเงี้ย <laughs> วินาทีเหมือนสัมภาษณ์รายการทีวีเลย <laughs> ก็ เอาประโยคนั้นเลยนะบอกเบื่อเป็นแฟนพี่ยาง ก็กำลังดูอยู่ค่ะตอนนี้มันหลายสำนักมาก ใช่
ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าหรือยังไงคะ
ก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันลงตัวจริงๆก็อยากให้มันเป็นภายในปีนี้อะค่ะ
อันนี้เราดำเนิน
ก็ เดี๋ยวว่ากันว่าอะไรลงตัวที่สุดอะไรเงี้ย